สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเยี่ยมแม่ยายบุ่มน้อยนะคะเนาะ มากับน้องหมวย น้องหอม น้องพัด บ่าวทินนะคะเนาะค่ะ มาเยี่ยมคุณแม่เนาะค่ะเนาะ คุณแม่หายวันหายคืนนะคะเด้อ
โอ้ย อันสุดไปเว้าก็เว้า
มันหลอกแหละเนาะ กินข้าวแซ่บอยู่บ่แม่
แซ่บอยู่ แต่ว่าบ่อยากกินหลาย
เนาะ แม่น คันเฮ้ย
เมื่อก็ได้ทาครีม
แต่ว่าคันเมือเฮ็ดบุญเฮือน
เออ จังเฮ็ด จังเฮ็ด เมือจังเฮ็ดบุญเฮือน จังมาเนาะ ป้าถอนมาเด้อ เฮ็ดบุญเฮือน
ค่ะ
มื้อละแสน
เนาะ ให้แม่หายไวๆ เด้อแม่เด้อ